มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กรมอุตุเปิด 3 รายชื่อจังหวัดพรุ่งนี้เจอฝนฟ้าคะนอง 1 กุมภาพันธ์ 2568 กรมอุตุ พยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้าบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นเข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบนจะมีกำลังอ่อน ลักษณะเช่นนี้นะคะ จะทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอุณหภูมิสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียสค่ะ และมีหมอกในตอนเช้า โดยภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาว ส่วนทางภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ จะมีอากาศเย็นในตอนเช้าค่ะ สำหรับบริเวณยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดและมียอดภูอากาศหนาวนะคะ ขอให้ประชาชน บริเวณดังกล่าวดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่ยังคงหนาวเย็น และระวังอันตรายจากอัคคีภัยเนื่องจากสภาพอากาศแห้ง รวมทั้งเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกไว้ด้วยค่ะ สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือพัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังอ่อนลงทำให้บริเวณอ่าวไทยมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตรค่ะ สภาวะอากาศที่มีผลต่อการสะสมของฝุ่นละอองนะคะ การสะสมหมอกควันประเทศไทยตอนบนอยู่ในเกณฑ์ปานกลางถึงค่อนข้างมากค่ะ และจะมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเนื่องจากลมที่พัดปกคลุมมีกำลังอ่อนลง พยากรณ์อากาศนะคะ ภาคเหนืออากาศเย็นถึงหนาว และก็มีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด 13-19 องศาเซลเซียส สูงสุด 31-35 องศาเซลเซียสค่ะ บริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด 5-13 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นถึงหนาวและมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 14-18 องศาเซลเซียส สูงสุด 32-35 องศาเซลเซียสค่ะ บริเวณยอดภูอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 9-16 องศาเซลเซียส ภาคกลางอากาศเย็นและมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 18-21 องศาเซลเซียส สูงสุด 33-36 องศาเซลเซียสค่ะ ภาคตะวันออกอากาศเย็นและมีหมอกในตอนเช้านะคะ และอุณหภูมิสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 18-23 องศาเซลเซียส สูงสุด 31-35 องศาเซลเซียสค่ะ ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกอากาศเย็นและมีหมอกในตอนเช้า โดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดปัตตานี ยะลา และนราธิวาสค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 19-23 องศาเซลเซียส สูงสุด 30-33 องศาเซลเซียสค่ะ ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกอากาศเย็นในตอนเช้าและมีเมฆบางส่วน อุณหภูมิต่ำสุด 20-24 องศาเซลเซียส สูงสุดนะคะ 32-34 องศาเซลเซียสค่ะ ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศเย็นและมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 21-24 องศาเซลเซียส สูงสุด 33-36 องศาเซลเซียสค่ะ ขอขอบคุณกรมอุตุนิยมวิทยาและขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ